อ่าสวัสดีครับอ่า คุณลุงนะฮะหรือว่าคุณปู่แต่ว่าคุณยศบดีจะให้เรียกง่ายๆนะครับแล้วก็วันนี้มาบ้านอ่าคุณยศบดีนะครับที่บ้านที่สันปุเลยนะครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสที่ได้มา ให้อ่าคุณยศบดีเนี่ยเล่านะครับเล่าก็ สบายๆนะครับตั้งแต่ อ่าคุณยศบดีรู้จักครูบาอินทรนะครับแล้วก็เล่าไปถึงที่ว่าครูบา อ่าได้ต่ออายุให้นะช่วงท้ายก็จะให้คุณยศบดีเนี่ยฝากอะไรถึงอนุชนรุ่นหลังนะครับแต่ว่า สบายๆนะคุณลุงเดียวตัดตัดต่อได้เอาเป็นช่วงได้หรือพักได้นะครับ อ่าอันดับแรกนะครับเรื่องเรื่องชื่อก่อนเนาะ อ่าคุณยศบดี เมื่อก่อนนี้ผมรู้จักในในนามของคุณยศบดีนะฮะแต่ว่าคุณยศบดีว่าเปลี่ยนชื่อแล้วนั้นเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็เริ่มแรกก็ แม่ แม่เป็นคนซักผมเป็นคนตาก
อ๋อ ครับครับ
เขาพาผม ไปหาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ
อ๋อภาษีเจริญ
อ่าเสร็จแล้วก็ไปหลายครั้งก็ ประมาณสองพันห้าร้อยหนึ่ง แล้วก็ไป ขอ ตั้งชื่อ
อืม
เมื่อก่อนผมชื่อสุขุมสมัยเด็กๆตั้งชื่อท่านก็คงท่านให้แม่ชีจันทร์เป็นคนตั้ง
อืม
ชื่อยศบดี
ครับ
ทีนี้ ชื่อยศบดีเนี่ย ฟังแล้วเมื่อก่อนมันก็ยาวไปแล้วก็มันก็พอดีมาอยู่ทางเหนือผิดที่ผิดทางไง อ่า เวลาเขาเรียกภาษาเมืองก็ยศบดี
ยศบดีครับ
อ่า โอ้มีเสียง แล้วอ่อนไปบอกว่าไปว่าเปิ้ลเปิ้ลดีกะ
เขาเซลเฉยๆบ้างนะตอนนั้น
<laughs> ไม่แซวเด็กมันไม่รู้
อ๋อเลย
เออแล้วก็คนแก่โอ้บทเตี้ยชื่อยศบดีบอกมี คิดไปคิดมาอยู่ผิดที่ผิดทางไง
ครับ
นะ เออก็เหมือนกับทักษิณน่ะเกิด เกิดเชียงใหม่ไปเป็นชื่อทักชื่อทักษิณท่านได้ไงเออ
ภาคใต้
ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อเป็นยศดี
อ่า
เอาบอใบไม้ออก
อืม
ผมก็ถอดยศไปด้วยจะเอายศออกเหลือแต่ในดี เมียไม่ยอม
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเดิมชื่อสุขุม
อ๋อ
อืม
ชื่อตั้งแต่แรกนี่ใครตั้งให้นะ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เนาะอ๋อ
สุ ก็คงพระหน่อยแหละสมัยอยู่ตากสองพันห้าร้อย
เออ
ผมเกิดเก้าหนึ่งไง
อ๋อสองสี่เก้าหนึ่ง
เออ ครับเรียนอนุบาลนั่นแหละก็เลยชื่อสุขุม
อืม เป็น